กลับมากับคลิป แกะกล่องสุ่มไรเดอร์ที่ไม่ได้สุ่ม กับการส่ง DX ไปทำสีนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมทำเป็นแบบไหนนะ นี่ผมจ้างให้เขาทำสีให้นะครับ เปิดดูกัน โอ้แพ็คมาอย่างแน่นหนาเลย ขออนุญาตแกะแป๊บนะครับ EP นี้พิเศษเลยครับ เป็นกล่องสุ่มที่ส่งไปมูสีแล้วกล่องสุ่มที่ไม่ได้สุ่มนะครับ เดี๋ยวผมยกออกมาก่อนเลยดีกว่า นี่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมเอาไปโมเป็นแบบไหนนะ โอ้ผมแกะอย่างนี้เลยดีกว่างั้น เผื่อไม่อยากใช้มีดครับกลัวโดนของ นี่ แกะยากเขาแพ็คมาอย่างหนาแน่นแต่ก็ดีนะครับที่หนาแน่นขนาดนี้ โอ้ เริ่มเห็นแล้วทุกคน เอ้ยผมเอาปืน DN นะอันนี้เป็น DN Driver นะครับผมเอาไปโมเป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันเอาหลุดนอกเฟรมแล้ว เดี๋ยวขอเก็บ bubble ก่อน ยังไม่หมดครับทุกคนยังไม่หมด เดี๋ยว ผมดึงอย่างนี้เลยดีกว่า ชึบชึบชึบนี่ ใจแล้วใจแล้ว นิดเดียวอีกนิดเดียวครับโอ้โหตื่นเต้นไหม โอ้สวยมากของจริงนะครับ ช่างเขาทำเสร็จแล้วแล้วเขาก็ส่งรูปมาให้ผมดูนะผมไม่คิดว่าโอ้โหสวยกว่าในรูปซะอีก ว้าวดูดิ โอ้ โอ้ สวยเลยทุกคน ความงดงามนะฮะ อันนี้ผมได้แรงบันดาลใจมาจากช่องญี่ปุ่นช่องหนึ่งนะครับแต่ผมก็ เอามาปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆนะครับโดยการเพิ่มลายแล้วก็ตัดบางจุดออกนะครับ เพราะว่า นั่นแหละครับผมก็ รู้สึกอยากเพิ่มตรงนู้นตรงนี้บ้างนะครับจากต้นฉบับนะ ครับผม เดี๋ยวนะ เลื่อนไม่ได้หรอ ยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะ มันเลื่อนไม่ได้แล้วใช่ไหม ไม่เป็นไรอะไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวลองใส่ฐานกันดูนะครับเดี๋ยวผมขอ stop คลิปไว้ก่อนนะ หรือว่าไม่ stop ดีอ๋อไปหยิบฐานมาใส่เลยดีกว่า เดี๋ยว test กันเลย เดี๋ยวสักครู่นะครับสักครู่หนึ่งช้าหน่อย ผมหยิบถ่านแป๊บ โอเค มา เดี๋ยวลองใส่ถ่านกระดูก ปิดสวิตช์ก่อนนะกัน ไหนเห็น เดี๋ยวนะ เอา เอ๊ะ ทำไมอ่ะ เดี๋ยวนะทุกคน ผมเปิดฝาถ่านไม่ออก โอ้โห แข็งมากโอ้ โหน่าจะ โอ้ โอ้โอ้ มันเหมือนงานศิลปะเลยทุกคนการโมสีเนี่ย เสียงเบาขึ้นด้วยนะ มันเลื่อนไม่ได้แล้วเหรอ เห็น ว่าผมเข้าใจผิดวะ เห็นช่าง หรือว่าผมอ่านผิดวะเดี๋ยวต้อง ลองทักไปถามดู ครับผมกับการแกะ การแกะยังไงดี การแกะ DX ที่เอาไปโมสีนะครับจ้างให้โมสีนะ ก็ประมาณนี้เลยครับ ได้ยินเสียงกันไหมอ่ะ เสียงมันจะเบาหน่อยนะพอดี มันติดชิ้นส่วนเพิ่มไปด้วยนะครับ คือช่างโมชิ้นส่วนเพิ่มไปด้วยมันก็เลย เสียงเบาหน่อย แต่ก็แลกกับรูปลักษณ์ที่เหมือนกับเกือบเหมือนต้นฉบับแต่ผมเพิ่มลายอะไรลงไปด้วยนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ